ครับวันนี้มาถึงที่พักก็ค่อนข้างที่จะค่ำมืดหน่อย มาที่ตะพักที่ตาดฟานรีสอร์ทครับอยู่ในตัวน้ำตกตาดฟานเลย บรรยากาศ สดชื่นดี เย็นสบาย ครับอันนี้เป็นทางที่ ผ่านที่พักห้องพักต่างๆนะครับวันนี้เราได้ห้องพัก เอ่อเป็นบ้านไม้สามห้อง ห้องละสามคนสองห้องห้องละสองคนห้องหนึ่ง รวมทั้งหมดก็เป็นแปดคนพอดีทีมงานเรามาเจ็ดกับพนักงานขับรถโซเฟอร์อีกหนึ่ง ก็เป็นแปดพอดี ตอนนี้กำลังเดิน ออกจากห้องพัก เพื่อที่จะไปนั่งอยู่ ตรง ศูนย์อาหารร้านอาหารตรงที่เราชมน้ำตกกันนั่นแหละครับ บรรยากาศตอนกลางคืน ปกติถ่ายแต่ตอนกลางวันวันนี้ลองมาถ่ายตอนกลางคืนดู ดูว่าบริบท หรือสภาพแวดล้อมทั่วไปนี่เป็นยังไงบ้าง แต่ละห้องนี่มีที่พักเต็มนะครับเหลืออีกเพียงห้าห้องเท่านั้น เหลืออีกเพียงเพียงห้าห้องพักเท่านั้นแหละครับ ช่วงนี้ทัวร์เข้าเต็ม เมื่อกี้ก็ไปผ่าน สบายดี วอลเล่ ห้องพักก็เต็มทุกห้องเหลือแต่ห้องราคาแพงๆห้องหนึ่งก็ราคาประมาณสี่ห้าพัน พักได้สองคน ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ผมเคยอยากจะเข้ามาพักอยู่แล้ว พอดีได้จังหวะก็เลย มาถึงพอดี ก็เป็นจังหวะ เพราะว่ารถไปเสียเวลาตอนกลางวัน ตอนตอน ตั้งแต่บ่ายสองจนถึง ห้าหกโมง ถึงได้เคลื่อนออกจาก แถวบ้านโนน อำเภอบาเจียงนะครับก็วิ่งมาที่นี่ก็ประมาณห้าสิบกิโล ก็มาถึง ก็ค่ำพอดีตอนนี้ก็เวลา เอ่อประมาณ ทุ่มทุ่มเศษๆนะครับมาถึงนี่ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับตอนกลางวันนี้ก็จะคน พลุ้งพล่านอยู่พอสมควร คนพลุ้งพล่านอยู่พอสมควรนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวน้ำตก ไปทางโน้นก็หงโหนสลิง ครับ อันนี้ก็เป็นที่พักครับ อันนี้ก็เป็นที่พักผ่อนนั่ง แล้วแต่จะสั่งทาน ครับ ครับก็มีการถ่ายรูปถ่ายอะไรกันธรรมดาเพราะว่าปกติก็ถ่ายแต่ตอนกลางวัน วันนี้มาถ่ายตอนกลางคืนครับ นานๆจะมีโอกาสถ่ายตอนกลางคืน
นานจะได้ถ่ายกันคืน
เออนี่ก็คนเดิมครับนกพาคนเดิมครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
เห็นเห็นกล้องเมื่อไหร่ยิ้มทันที
เอ่อท่านนภานี่บุคลิกพิเศษนะครับ เอ่อปกติหน้าซีเรียสซีเรียสนี่ก้มหน้าซีเรียสซีเรียสแต่พอกล้องมาแค่นั้นนะครับ ปุ๊บพับ
อยากกลายเป็นคนละคนเลยใช่ไหม
คนละคน คนละบุคลิก ห้าบุคลิกในเวลาเดียวกันก็มีครับ ก็เป็นธรรมดานี่นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่ นี่นี่คนนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา นี่ ระดับเจ้าพ่อ ระดับเจ้าพ่อเออ ครับนะท่านพิสาร ท่านเอ่อสมัครวันนี้ท่านจะนอนคู่กันครับ วันนี้ท่านจะ <laughs> ท่านจะนอนคู่กัน เป็นครั้งแรก ท่านจะนอนคู่กันร่วมกันเป็นครั้งแรก ครับท่านจะนอนคู่กันเป็นครั้งแรกเออวันนี้ท่านพิชิตท่านพิชิต เออนี่ท่านพิชิตก็จะนอนคู่กับท่าน ธรรมนูญเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกครับแต่ละคนนี่เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกซึ่งกันและกัน
เป็นครั้งแรกซึ่งกันและกัน ครับ <laughs> นอนคู่กันในห้องเดียวกันเป็นครั้งแรกครับ เออจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะรายงานอีกทีนะครับเออวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน